สวัสดีค่ะ วันนี้มาร้องเพลงแล้วก็ลินจิก็เล่นอูคูเลเล่ให้เป็นนักดนตรี หนึ่งสองสามความจริงที่ฉันไม่เคยพูดออกไป ความผิดที่ฉันเฝ้าคอยแต่เก็บไว้ เธอคงไม่รู้หรอก ฉันคงไม่กล้าบอก เป็นความลับลึกๆอยู่ข้างใน กลายเป็นทำร้ายหัวใจเธอไม่รู้ตัว เมื่อเธอยิ่งรักยิ่งทำใจฉันกลัว ไออุ่นที่คุ้นเคย คำหวานที่เอื้อนเอ่ย อึดอัดใจแทบทนไม่ไหว ฉันทำผิดไปแล้วเสียงในหัวใจฉันพูดขอโทษ ฉันทำผิดไปแล้วลำร้องแต่ก่อนขอเธอได้โปรด ยกโทษให้ฉันเถอะ ยกโทษให้ฉันที เพิ่งรู้ตัวว่าหัวใจอยู่ข้างใน ฉันทำผิดไปแล้วสิ่งในหัวใจฉันพูดขอโทษ ฉันทำผิดไปแล้วลำร้องแต่ก่อนขอเธอได้โปรด ยกโทษให้ฉันเถอะ ยกโทษให้ฉันที
จะร้องบ้างนะ จะร้องเพลงลมเปลี่ยนทิศ เสียงเล่น
ก่อนเสียเธอก่อนสายไปในหัวใจ ยังมีแต่เธอ
พอแล้ว